สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็อัปเดตข่าวสารของวงการบันเทิงจีนนะคะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นข่าวดีของพวกเรานะคะก็มีความเคลื่อนไหวของทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของน้องซ่งจูเอ๋อด้วยนะคะหลังจากที่เงียบหายไปนานเลยค่ะเหมือนกับว่าน้องซ่งจูเอ๋อนั้นนะคะแล้วก็ทีมงานก็เริ่มโยนหินถามทางกันมาแล้วนะคะเริ่มที่จะกลับมาทำงานอีกครั้งแล้วก็อาจจะเป็นการนับถอยหลังนะคะสู่การกลับมาของน้องอย่างเต็มรูปแบบค่ะอย่างในตอนนี้นะคะที่จีนเองก็จะมีข่าวเรื่องของงานกาล่าเนาะเทศกาลไหว้พระจันทร์ของทาง ซี ซี ที วี ในตอนเย็นของวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะก็คือ สิบเจ็ด กันยายนเนี่ยค่ะก็มีรายการที่น่าตื่นเต้นหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการแสดงของคุณอี้ซือนะคะที่ถูกลบไปโดยทาง ซี ซี ที วี อะไรแบบนี้นะคะกลายเป็นของตำแหน่งสูงสุดในการค้นหานะคะ Hot Search มากๆเลยเป็นเวลานานเลยนะคะแต่ว่าก็มีข่าวข่าวเนาะหวานไปติดตามมานะคะเดี๋ยวขอแทรกเรื่องของดาราของคุณอี้ซือนิดหนึ่งนะคะก็คือเหมือนกับทาง ซี ซี ที วี นั้นเขาทำสิ่งนี้เพื่อปกป้องศิลปินนะเพื่อนๆเพราะว่าก็มีเรื่องราวกระแสที่เป็นการพูดคุยกันบนโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เพื่อนะคะป้องกันไม่ให้ถูกการวิพากษ์วิจารณ์มากยิ่งขึ้นเขาบอกว่าก็เลยลบโปรแกรมของคุณอี้ซือนั้นออกไปก่อนนะคะทีนี้ทางด้านของน้องซ่งจูเอ๋อเองนะคะก็จะมีคือสิ่งที่พวกเราเห็นก็คือมีความเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะมีคำอวยพรเทศกาลวันไหว้พระจันทร์นะคะแล้วก็มีการแสดงรูปประกอบที่มีเหมือนคนสามคนนะคะนั่งพิงกันอยู่แล้วก็กำลังมองดูดวงจันทร์จากทางด้านหลังของพวกเขานั่นเองนะคะแม้ว่าจะไม่ใช่มุมมองจากทางด้านหน้าค่ะแต่ด้วยรูปร่างที่เล็กกระทัดรัดนะคะแล้วก็มีความเป็นผมสีเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยของเธอนะคะก็ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากเลยค่ะก็ประมาณว่านะคะน้องซ่งจูเอ๋อซึ่งอยู่ตรงกลางนั้นยังคงมีความโดดเด่นสุดๆเลยนะคะก็หลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีว่าน้องเขาเงียบไปช่วงหนึ่งนะคะเพราะว่าก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับความที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับความวุ่นวายนะคะทางเรื่องของภาษีแล้วก็เนื่องจากมีรายงานก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ของคนที่ที่เรียกตัวเองว่าเป็นอดีตพนักงานของตรงโน้นตรงนี้อะไรเงี้ยในปีที่ผ่านมานะคะอัตราของการเปิดเผยของน้องซ่งจูเอ๋อที่ออกออกมาในสื่อต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆนะคะใกล้เคียงกับคำว่าศูนย์เลยค่ะแล้วก็ทำให้เธอนั้นเหมือนกับถูกคุกคามด้วยข่าวลือต่างๆบนโลกของอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆเป็นครั้งเป็นคราวนะคะซึ่งก็มีข่าวลือหนาหูในช่วงนั้นว่าเป็นสถานการณ์ที่อาจจะสิ้นหวังไปแล้วสำหรับการกลับมาของน้องซ่งจูเอ๋อค่ะแต่อย่างไรก็ตามในตอนที่ผ่านมาไม่นานนี้นะคะทางสตูดิโอของ น้องซ่งจูเอ๋อก็ออกมาปฏิเสธข่าวลือในหลายๆหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับภาษีเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็มีเรื่องของคุณวุฒิทางการศึกษานะคะ แล้วก็เก้าหลอกเก้าเลย มันก็มีกลุ่ม hater เนาะ ก็ขุดเรื่องโน้นเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ ก็ใช้คำว่าไปยันใหญ่แล้วกันเก้าหลอกเก้านะคะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มีหลักฐานหรือเป็นทางการที่แจ้งออกมาบนโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ซึ่งน้องซ่งจูเอ๋อเองก็ทำได้ดีนะคะ ก็คือน้องก็เงียบไปเลยถอยห่างจากความวุ่นวายนี้ไปก่อนนะคะ แม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ พอพูดถึงเคสของน้องซ่งจูเอ๋อปุ๊บนะคะ ก็จะมีเคสของคุณหยวนปิงเหยียนนั้นขึ้นมากั้นกลางด้วยตลอดเลย เพราะว่าคุณหยวนปิงเหยียนเนี่ยนะคะ ในรอบแรกนั้นนะคะ เธอก็โดนเช่นเดียวกัน แล้วก็รอดมาได้ ก็มีเหมือนกับว่าเออจะโยนหินถามทางแล้วก็กลับมาแต่แล้วในที่สุดหลังจากผ่านมานะคะ จากครั้งแรกแล้วก็มาโดนครั้งที่สองอีกก็ยังมีการยื่นภาษีอย่างไม่ถูกต้องอีกนะคะ ก็เลยทำให้ถือได้ว่ามีความผิดจริงๆนั่นเองสำหรับคุณหยวนปิงเหยียนนะคะ ก็จะไม่ได้กลับมาในช่วงนี้แน่นอน ก็มีคนเอามาเทียบเคียงกับกรณีของน้องซ่งจูเอ๋อด้วยนะคะ ก็ประมาณว่าโอเคถ้าล็อตแรกมีการบอกว่าเออไม่เกี่ยวข้องกับภาษีแล้วเนี่ยมันจะมีล็อตที่สองอีกไหม เพราะมันก็มีตัวอย่างให้เห็นจากกรณีของหยวนปิงเหยียนนะคะ แต่ณจุดนี้เองนะคะ ทางน้องซ่งจูเอ๋อเนี่ยด้วยความที่น้องเขาก็มีทรัพยากรเต็มพร้อมอะเตรียมพร้อมที่จะแบบว่าระเบิดระเบ้อนะคะคือเอาง่ายๆน้องพร้อมจะกลับมาทำงานแล้วก็พร้อมจะดังอ่ะคือคือเป็นเป็นอยู่ในสภาวะที่เป็นความพร้อมแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องเขาก็แบบหวั่นว่าทำถูกละก็โยนหินถามทางมาก่อนมีความเคลื่อนไหวอย่างน้อยบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนาะแล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆที่จะ comeback มาเต็มรูปแบบเรื่อยๆนะคะสำหรับน้องซ่งจูเอ๋อแล้วนะคะ น้องเป็นนางเอกในรุ่น เก้าสิบห้า นะเพื่อนๆก็ถือได้ว่าได้รับความนิยมเป็นดาวรุ่งที่สูงสุดๆอีกหนึ่งคนเลยนะคะน้องเขามีใบหน้าที่หวานดูแล้วก็สดชื่นมากๆดวงตากลมโตนะคะ เป็นคนที่สวยมากๆเลยค่ะ ถือว่าในรุ่น เก้าสิบห้า ก็มีน้องเขานะคะ มีเอ่อใช้คำว่าอันดับหนึ่งได้อะ เก้าห้าหนึ่ง อีกคนหนึ่ง มันไม่จำเป็นต้องมีหนึ่งคนเดียวเพื่อนๆค่ะ แต่ว่ามันสามารถจะมีหนึ่งหลายๆคนได้ แล้วก็น้องซ่งจูเอ๋อก็สวย แล้วก็แบบเก่งด้วยนะคะ ทักษะการแสดงของเธอนั้นก็เยี่ยมยอดมากๆเลย กำลังแบบอยู่ในช่วงที่แบบกำลังเป็นดาวรุ่งได้เลยนะคะน้องเขาเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ก็มีแบบเออเรียกได้ว่าเป็นดาราเด็กก็ได้ หรือเป็นแบบเข้าวงการแฟชั่นหรืออะไรแบบนี้น้องเขาก็มาเรื่อยๆหวั่นว่าค่อนข้างจะราบรื่นทีเดียวนะคะ ด้วยพรสวรรค์แล้วก็ด้วยทรัพยากรรูปร่างหน้าตาที่น้องเขามีแล้วก็ความพยายามนะคะ ประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายๆปีเนี่ยก็แบบ อยากให้น้องเขากลับมาเร็วๆนะคะ ตอนนี้แอดวานรอปรปักษ์จำนนอยู่ค่ะ อยากดูนะคะ เรื่องที่น้องเขาแสดงกับคุณหลิวอี้หนิงนะคะ แต่ว่าตามกำหนดการแล้วนะคะ ถ้าน้องซ่งจูเอ๋อสามารถกลับมาได้จริงๆเนี่ย มันจะมีละครเรื่องนึงของทางบริษัทนูนซันชายเนาะที่จะได้ on air มาก่อนนะคะ ก็เป็นเรื่องของจีนปัจจุบัน ซีรีส์แนวจีนปัจจุบัน ซึ่งถ่ายทำเสร็จมาได้นานช่วงหนึ่งแล้วนะคะ เรื่องนั้นจะออกมาก่อนแล้วก็จะค่อยๆไล่มานะคะ เขาบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องไอ้นี่ออกมาก่อนหลังจากที่พอจีนปัจจุบันออกมาแล้วนะคะ ในเรื่องนั้นแล้วก็จะมีเรื่องที่แสดงคู่กับคุณเหลินเจียหลุนนี่ก็จะแบบคือจะทะลักออกมาเอาง่ายๆเรื่องนี้ออกมาแล้วก็จะเป็นเรื่องที่สามก็คือปรปักษ์จำนนนั่นเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้เป็นการคาดการณ์ของเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์นั่นเองค่ะสำหรับเรื่องที่เป็นจีนแนวปัจจุบันนั้นนะคะ ได้เป็นนางเอกคู่กับคุณจางซินเฉิงนั่นเองนะคะ ก็ต้องรอดูเช่นเดียวกันว่าว่าจะออกมาได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็เรื่องที่พวกเราจะได้ดูเป็นจีน costume โบราณนั้นแสดงคู่กับคุณเหลินเจียหลุนก็น่าสนใจมากเลยนะคะ ผู้กำกับชื่อดังมากเลยสำหรับในในโปรเจกต์ที่แสดงร่วมกับคุณเหลินเจียหลุนนะคะ ก็คือผู้กำกับคือคุณหลินยู่เฟินนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเก่งในเรื่องของแนวแฟนตาซีผสมผสานกับไขคดีความรักแล้วก็แบบคือองค์ประกอบซับซ้อนนะเขาทำได้ดีนะคะสำหรับคุณหลินยู่เฟินนะคะ พวกเราก็รอ <laughs> รอนะคะ แต่ว่าสำหรับคุณเหลินเจียหลุนเองตอนนี้พวกเรามีละครให้แบบหายคิดถึงกันนั่นก็คือทานทารารักนิรันดร์นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของปรปักษ์จำนนนั้นนะคะ พวกเราก็รอเช่นเดียวกัน แล้วก็แบบโอ้แฟนๆของหลิวอี้หนิงนะคะ ก็รอแล้วก็รอน้องซ่งจูเอ๋อด้วย ก็คือแบบน้องเขาเดินออกมาจากในนวนิยายต้นฉบับเลยนะคะ เสี่ยวเฉียวของพวกเรา <laughs> แล้วก็ท่านโหเองนะคะ ถึงแม้ว่ามั่นใจได้ว่าไม่สามารถจะถ่ายทำตามแบบของนวนิยายต้นฉบับได้นะคะ แต่ก็คงจะมีอะไรเก๋ๆเท่ๆคมๆให้พวกเราได้ดูกันในบทบาทของท่านโหนะคะ โดย โดยคุณหลิวอี้หนิงของพวกเรานะคะ จริงๆแล้วในนวนิยายต้นฉบับก็สนุกมากๆเลยนะคะ ท่านเป็นคนที่แบบ อื้อหือ เรียกได้ว่าเตียงสั่นมากๆเลย เป็นท่านโหที่รักหลงเมียสุดๆเลยนะคะก็รอลุ้นนะคะว่าน้องซ่งจูเอ๋อนั้นนะคะ จะกลับมาได้อย่างเต็มรูปแบบเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีผลงานของน้องเขา release ออกมาได้นะคะ นั่นก็หมายความว่าพวกเรานั้นนะคะ เตรียมเฮกันได้เลยนะคะ แล้วน้องเขากลับมาคราวนี้นะคะ รับรองได้ว่าค่ะ ความนิยมแล้วก็ชื่อเสียงรอน้องเขาอยู่นะคะ เพราะว่ามีซีรีส์หลายๆเรื่องซึ่งก็รอ on air อยู่ แล้วก็เวลาที่ดารามีผลงานติดต่อกันมาเรื่อยๆออกมาให้ผู้ชมได้ดูกันเนี่ย ความนิยมมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ ก็มีอิทธิพลต่อสาธารณชนอย่างเต็มที่มากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ น้องซ่งจูเอ๋อด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานในทุกๆเรื่องราวของซีรีส์ที่มีน้องซ่งจูเอ๋อนั้นร่วมงานอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่ามีพระเอกหลายคนซึ่งก็เป็นคนที่พวกเราก็รักแล้วก็ชื่นชอบกันอยู่นะคะ ก็ถ้ามีข่าวข่าวอัปเดตอะไรเกี่ยวกับน้องซ่งจูเอ๋อเดี๋ยวแอดวานก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นระยะระยะเหมือนกับอย่างที่ผ่านมานั่นแหละนะคะ ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแล้วก็ข่าวสารของจีนเนี่ยเดี๋ยวก็เรามาแบ่งปันข้อมูลกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ